อ่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะรีวิวตัวนี้นะคะ เป็นสีไม้ระบายน้ำของ Faber-Castell นี่เป็นเซตแค่ สิบสอง สีนะคะ แท่งดินสอก็น่ารักเชียว นี่ อันนี้คือไซส์ถ้าเทียบกันกับไซส์ของ Derwent นะคะ ก็เท่ากันนะคะ แต่อยู่ในกล่องนี่ดูกระทัดรัดมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวชาร์ตสี อันนี้ก็ลืมยังไม่ได้แปะให้ <laughs> ยังไม่ได้หา เดี๋ยวหาเจอหาไฟล์เจอแล้วเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ในเพจ Country Hobby เนี่ยนะคะ ก็ให้สามารถดาวน์โหลดไปได้ ที่ทำเอาไว้ก็เดี๋ยวตอนนี้จริงๆแล้วทำไว้สองเวอร์ชันนะคะ ก็คืออันนี้สำหรับ Inktense นะคะ ก็จะมีชื่อสีมาให้กับแบบเป็นเปล่าๆนะคะ ตอนแรกว่าจะทำสีรุ่น Pro Color ให้ด้วย <laughs> ยังไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้นเอาไปแล้วก็ไปทำกันเอง อันนี้ก็เลยเอา Inktense มาแล้วก็ใช้ Liquid Tape ลบชื่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะมี สิบสอง สีสีขาวก็ไม่ต้องทำนะคะ ทำชาร์ตสีก็นี่เลยเดี๋ยวระบายแห้งๆเอาไว้ก่อนนะคะ เอ่อ เนื้อ เนื้อดินสอค่อนข้างแข็งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเอามาเขียนสโตรกอะไรน่าจะ น่าจะเขียนได้ดี อันนี้เป็น เดี๋ยวเขียนชื่อสีด้วยเลยละกันหนึ่งเก้าเก้าอ๋อ พอเป็นอันนี้ไม่มีชื่อสี อืม ในคู่มือเขามีสอนวิธีใช้ด้วย อ่า เพราะว่าความที่สีแข็งอะค่ะ มันจะสามารถแบบทำพวกลายเส้นแบบนี้ได้ดีนะคะ คู่มือจะมีหลายภาษามากเลย มีทั้ง Deutsch Great Britain ฝรั่งเศส อิตาลี เอสปันยอล ญี่ปุ่น เกาหลี ไชน่า นะคะ goldfaber aqua แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆ อ๋อ สีทั้งหมด นะคะ เซตใหญ่ก็น่าจะเป็นกล่อง สี่สิบแปด สีนะ ดูแล้ว อ่า อันนี้จะมีชื่อสีบอกนะคะ หนึ่งเก้าเก้า ก็คือ black โอเค เราก็มาดู หนึ่งเจ็ดหก เจ็ดหก แวนไทเปา แต่ความสีแข็งอย่างนี้ไม่แน่ใจว่าบนกระดาษสีจะระบายติดหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าของ เดเวน อะสามารถระบายบนกระดาษสีได้ อุ้ย กดแรงไปนะครับ หัก ใจร้อนไปหน่อย ปกติระบายสีไม้ก็ต้องค่อยๆลาก อืม สีแดงระบายแห้งมันจะออกส้มนิดๆนะคะ มันจะค่อนข้างเป็นสีแสดอะ ไม่ใช่แดง นะคะ ไม่ใช่แดงแมสสี หนึ่งสองหนึ่ง ขอดูชื่อสีหน่อย หนึ่งสองหนึ่ง Pale Geranium Lake แล้วก็อันนี้ หนึ่งสองห้า Middle Purple Pink นะคะ คือสีที่เขาจัดเซตมาไม่ใช่ ไม่ใช่สีที่เป็นแม่สี แต่ว่ามันก็จะเป็นเซตที่แบบดูก็คือเอามาผสมกันได้ค่ะ ถ้าอยากจะให้แดงแบบ แดงสดๆเลยนะคะ ก็สามารถเอาไอ้ตัวนี้มาผสมอันนี้นิดนึงได้ เดี๋ยวผสมให้ดู โอเค สีสุดท้ายละโอเคนะคะ ก็จะเป็น เนาะ พอโดนน้ำแล้วสีสดขึ้นมาเยอะเลยค่ะอันนี้ก็จะแบบประมาณเกือบจะม่วงแล้วนะสีก็ละลายได้เกลี้ยงดีนะคะ ละลายง่ายด้วย ไม่ต้องถูมาก แล้วก็สดขึ้นกว่าสีแห้งนิดหนึ่งแปดเจ็ด ช่วงแรกๆสงสัยฝนน้อยไปหน่อยค่ะ มันเลยไม่ค่อยได้สี โอเคนะคะ ก็ได้ชาร์จสีแล้วเรียบร้อย อ๋อ เดี๋ยวเราจะลองเทคนิคต่างๆที่เราได้ลองไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองคู่กันไปเลย ใช้ได้อยู่ ละลายง่ายดี สองสีผสมกัน เฮ้ย ดีงามนะเนี่ย ตอนระบายแห้งๆไม่ค่อยสนุก มันรู้สึกมันแข็งแข็งมันฝืดๆอ่ะ สีมันไม่ค่อยออก แต่ว่าระบายเปียกๆแล้วใช้ได้ เราจะลองผสมสีดูนะคะ นะคะ เพราะว่าสีมันจะค่อนข้างสด นะคะ เวลาผสมสีก็เหมือน เหมือนผสมสีน้ำแหละ นะ อ่ะ ถ้าเขียวอันนี้อย่างเดียว มันได้แบบนี้ นะคะ ถ้าสีน้ำตาลอย่างเดียว ได้แบบนี้ เดี๋ยวก่อน น้อยไป สีมันแข็งขูดไม่ค่อยแบบ ขูดออกช้า ต้องออกแรงขูดนิดนึง นะคะ แต่ว่าพอออกมาแล้วผสมกันแล้วก็สดดี นะคะ พอผสมแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะแบบ อืม แล้วถ้าสมมุติว่า เราจะใส่ไฮไลท์นะคะ ลองอันนี้เนี่ย ลองจิ้มน้ำ แล้วมาระบายดู เอาใหม่ ระบายต่างหากดีกว่า จะได้เห็นชัดๆ อันนี้คือแบบเดียวกัน นะคะ อันเนี้ยเทคนิคนี้นะ เหมาะเลย เพราะว่า เอิ่ม ไส้ ไส้ดินสอแข็งนะคะ มันสามารถเขียนแบบ เฮ้ย เขียนตัวหนังสือได้ด้วยนะเนี่ย แต่จะเขียนเพื่อ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ว่ามันไม่มีประโยชน์ แล้วถ้าเป็นเอาน้ำลงก่อนนะคะ เราค่อยเอาก็ดีนะคะ เทคนิคนี้ได้ เอิ่ม ด้วยความที่ไส้ดินสอแข็งนะคะ มันเขียนลวดลายได้ง่ายเลย แต่ว่าถ้าเราต้องการแบบ feeling ของความฟุ้งๆ ก็ ก็จะไม่ได้นะ อันนี้แบบทำเหมือนพวกเสื้อสเวตเตอร์เนอะ ดีค่ะ แล้วถ้าเทคนิค อืม สีละลายง่ายค่ะ พอสีละลายง่าย อ่า ก็ต้องพยายามไม่ถูนะคะ ถ้าจ้อง ถ้าต้องการแค่ให้แบบสีมันซึมๆออกมาเนี่ย นะคะ ก็ต้องใช้น้ำ แปะๆ อ่า โห นี่ดึงสีออกมาแบบระบายได้อีกเยอะเลยนะเนี่ย อืมค่ะ ก็โอเค อ่ะ อ่ะ อีกหนึ่งเทคนิค โอเค นะคะ เรียบร้อยทุกเทคนิคที่ ได้ลอง ซึ่งไอ้พวกนี้อันนี้ได้อยู่แล้ว นะคะ ก็จะมีมาเขียนบนอันเนี้ย เวลาเอาสีไม้มาเขียนบนทับบนรูปที่วาด ดูเหมือนมันไม่ค่อยจะติดเท่าไหร่ อ่า นะคะ ระบายแห้ง จะติดยาก ก็ได้อยู่ โอเค มา เดี๋ยว ไปเห็นใน YouTube แล้วเขาทำแล้วอยากลองบ้าง ค่ะ นะคะ เขียนเป็นดาวนะคะ แล้วก็ นี่น่ารักไหม ดูไปดูมานี่แบบทำซากุระก็ดีนะ ที่เห็นนะเขาทำเขาทำแค่ดอกอันนี้เรียงๆอ๋อเห็นใน Pinterest เขาก็ทำแค่ดอกดอกนี้เรียงกัน แต่เดี๋ยวเราจะมาจัดช่อเองความจริงเนาะไม่น่าจะต้องถึงขนาดนี้ นะคะใช้สองสี โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นก็เป็นสีที่น่าเล่นใช้ได้เลยนะคะสำหรับ Faber -Castell นะคะ ความความเป็นสีน้ำก็ใช้ได้นะคะ สีต้องฝนเยอะหน่อยถึงสีถึงจะออกแต่ก็คือละลายง่ายดีนะคะ แต่ก็ถ้าต้องการสีเข้มๆ ก็ต้องฝนมากนิดนึง แล้วก็อย่างอื่นก็มีอะไรนะคะ เพราะมันก็ทำเทคนิคเบสิกได้ทั้งหมด ก็เดี๋ยวลองถ้าคนที่มีสีนี้อยู่นะคะ ก็ใช้เรียนในคลาสสีไม้ระบายน้ำที่เป็นสไตล์ Country Painting ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ